ในคืนที่ความมืดมิดเข้าปกคลุม หญิงสาวผู้หนึ่งตั้งจิตแน่วแน่ หวังจะใช้สมาธิเพื่อหาความสงบ แต่ในความเงียบสงบนั้น เธอกลับสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่เริ่มคืบคลานเข้ามา จิตของเธอสงบนิ่ง แต่ในห้วงลึกของความคิด เงาแห่งความทุกข์ทรมานได้ปรากฏขึ้น เงาที่เหมือนกับเธอ แต่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวและความเจ็บปวด พร้อมที่จะฉีกกระชากจิตวิญญาณของเธอ วิญญาณร้ายได้เข้าโจมตีด้วยความเกลียดชังที่ไม่อาจยับยั้งได้ พลังงานอันมืดมิดเข้ากดทับ ราวกับจะบีบคั้นลมหายใจสุดท้ายของเธอ แต่แล้วแสงแห่งศรัทธาจากเครื่องรางที่เธอห้อยอยู่ก็เริ่มส่องประกายขึ้น แสงศักดิ์สิทธิ์จากพระเครื่องได้แผ่อานุภาพ ขับไล่วิญญาณร้ายให้ถอยร่นออกไป การต่อสู้ดำเนินไป แสงและเงาเข้าห้ำหั่นกัน และในที่สุด วิญญาณนั้นก็ถูกผลักออก แต่ไม่ได้ถูกทำลาย เป็นเพียงชัยชนะชั่วคราว เธอได้ลุกขึ้นด้วยความเหนื่อยล้า และคิดว่าอันตรายได้ผ่านพ้นไปแล้ว แต่ในความเป็นจริง เงามืดนั้นไม่ได้ถูกกักขังไว้แค่ในห้อง มันได้แพร่กระจายไปทุกซอกทุกมุมของบ้าน เธอเดินไปตามทางเดิน ท่ามกลางแสงยามเช้าที่ดูไม่เป็นธรรมชาติ แต่แล้วมันก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งที่ปลายทางเดิน มันตามเธอมา และในตอนนี้เธอรู้แล้วว่า เธอไม่สามารถหนีได้อีกต่อไป ความกลัวถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่น เธอตัดสินใจว่า เธอจะไม่วิ่งหนีอีกแล้ว เธอหันหลังให้กับวิญญาณนั้นเพื่อหาทางต่อสู้ เธอต้องหาทางกำจัดมันให้สิ้นซาก เพื่อนำความสงบสุขกลับคืนมา ภายใต้ความมืดมิดที่เต็มไปด้วยสายตาที่มองไม่เห็น เธอรีบค้นหาเบาะแสจากหนังสือเก่าและของโบราณในบ้าน เพื่อหาคำตอบ เพื่อหาทางเอาชนะสิ่งที่มองไม่เห็นนี้ ในที่สุด เธอก็พบมัน ตำราเก่าแก่ที่บอกเล่าถึงวิธีขับไล่วิญญาณ ความหวาดกลัวได้หายไป เหลือเพียงความแน่วแน่และพลังแห่งศรัทธา เธอพร้อมแล้วสำหรับการต่อสู้ครั้งสุดท้าย เธอได้กลับมายังจุดเริ่มต้น พร้อมกับอาวุธที่เธอได้ค้นพบ พลังจากพระเครื่องและตำราศักดิ์สิทธิ์ได้รวมกันเป็นแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ วิญญาณร้ายถูกฉีกกระชากและสลายหายไป ทิ้งไว้เพียงความสงบสุข และความเงียบงันที่